สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ และก็กัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ วันนี้เรามาเจอกันเป็นวันที่สอง นะคะ วันที่สองแล้วนะคะ เมื่อวานนี้ เรามาเจอกัน กับ คลิปแรก ที่มาแนะนำกันแบบสบายๆนะคะว่า เรามีช่องทางไหนบ้าง และเรามีสิ่งดีๆที่มาแบ่งปันกัน วันนี้มาต่อกันค่ะ ว่าสิ่งที่เรานำมาแบ่งปันกับทุกๆท่านในช่วงเศรษฐกิจ ขาลงแบบนี้ และมันก็ยังอาจจะอยู่ในสภาวะแบบนี้ไปอีกพอสมควร นานพอสมควร วันนี้ดิฉันเห็นค่าไฟ ที่มาถึงที่ร้านที่บ้าน โอ้ย เหงื่อแตกนะคะ เหงื่อแตกเลยจาก จากที่ร้อนๆยิ่งร้อนไปมากอยู่บางคนบอกว่า ร้อนๆอยู่ตอนนี้เดี๋ยวถ้าเจอค่าไฟนี่หนาวแน่ ไม่หนาวแล้วเหงื่อแตกเลยค่ะตอนนี้นะคะ มันเยอะ เยอะมากนะคะ แล้วก็ในส่วนของเราเนี่ยมันไม่ใช่เป็นไฟแบบ ห้า แอมป์ สิบห้า แอมป์ ใช่ไหมคะ ของเรามัน สาม เฟสอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะไม่เข้าเงื่อนไขอะไรทั้งสิ้น เพราะฉะนั้น ก็ต้องเหงื่อแตกแล้วก็หาเงินมาจ่ายค่าไฟกันต่อไปนะคะ จะบอกว่าจะมีวิธีการไหนบ้างที่จะลดค่าใช้จ่ายตรงนี้ลง มันก็ไม่มีนะคะ อากาศบ้านเราตอนนี้ โอ้โห ย่างเท้า ก้าวเท้าออกไปนอกบ้านนอกอาคารปุ๊บนี่ อื้อหือ เหมือนจะอยู่กับคนละโลกเลยนะคะ มันร้อนจริงๆค่ะตัวช่วงนี้ หลีกเลี่ยงไม่ได้ นะคะ จะต้องอยู่ในบ้าน ตามนโยบายรัฐบาลแล้วก็ต้องเปิดแอร์ค่ะ เมื่อเปิดแอร์เสร็จเรียบร้อย ค่าใช้จ่ายเหล่านี้มันขึ้นมาแบบทวีคูณค่ะ เท่าตัว ตอนนี้ค่าใช้จ่ายตรงนี้เยอะมากนะคะ หลายคนไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายจำเป็นอย่างเช่นค่าไฟ ค่าน้ำ ค่ากิน ค่าใช้จ่ายส่วนตัว ค่าซื้อของใช้ส่วนตัว แต่ละเดือนนี้ดิฉันคิดว่าไม่ต่ำกว่าคนละ สองสามพันนะคะ ถ้าเรามาดูกันจริงๆว่าค่าใช้จ่ายประจำของเราจริงๆที่มันเลี่ยงไม่ได้จริงๆเนี่ย โดยเฉพาะค่าโทรศัพท์ ค่าอินเทอร์เน็ตเนี่ย ที่เราต้องใช้กันอยู่ทุกวันเนี่ยนะคะ รวมค่าใช้จ่ายทั้งหมดแล้วเนี่ย หนึ่งพัน ถึง ห้าพัน บาท บางคนเกินนะคะ บางคนเกิน แล้วถามว่า ในแต่ละวันแต่ละเดือนที่เราจ่ายค่าใช้จ่ายประจำพวกนี้ไปเนี่ย เราได้อะไรกลับคืนมาไหม คำตอบก็คือ จ่ายแล้วจ่ายเลยนะคะ <laughs> มันก็จะสูญหายไปกับอากาศเป็นแร่เป็นธาตุไปหมดอะค่ะ ควักจ่ายอย่างเดียวค่ะ ไม่มีอะไรกลับคืนมา หลังจากที่เมื่อวานนี้เราได้นำสิ่งดีๆมาแบ่งปันกัน และคิดว่ามันน่าจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะคะ เป็นเครื่องมืออีกเครื่องมือหนึ่งที่ เพื่อนๆพี่ๆและกัลยาณมิตรทุกท่านอาจจะนำไปใช้เพื่อให้เกิดประโยชน์กับตัวเองอะค่ะ นะคะ ไม่น้อยก็มาก แล้วแต่ว่าใครจะสามารถนำเครื่องมือที่ดิฉันได้บอกไปเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดเท่านั้นเองนะคะ อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะว่าค่าใช้จ่ายประจำค่าใช้จ่ายหลักของเรา หนึ่งพัน ถึง ห้าพัน บาทในแต่ละเดือนเนี่ย มีอยู่แน่นอนมีทุกคนที่เลี่ยงไม่ได้ แต่วันนี้ถามว่าถ้าหากว่าเราสามารถเปลี่ยน เปลี่ยนรายจ่ายเหล่านี้ที่เป็นรายจ่ายประจำทุกเดือน ให้กลับเข้ามาเป็นรายได้ของเราจะดีไหม เหมือนอย่างที่ฉันบอกเมื่อสักครู่เนี่ยของดิฉันเองเนี่ยค่าไฟเนี่ยเฉพาะค่าไฟเนี่ย สองพัน กว่าบาท อืม เอามาสามารถเอามาทำเป็นทุนได้นะ สองพัน กว่าบาท ได้เลยแหละ <laughs> ได้เลยแหละ ที่กำลังจะบอกและต่อยอด ของคลิปเมื่อวาน คลิปแรก คลิปที่สองในวันนี้อยากจะ บอกอย่างนี้ค่ะว่า ค่าใช้จ่ายทุกบาททุกสตางค์เหล่านั้น ทุกท่านสามารถที่จะนำกลับมาเป็นรายได้ นำมาเป็นทุนในการทำธุรกิจและสร้างรายได้ให้กับเราเพิ่มขึ้น ไม่ว่าจะเป็นช่องทางหลักหรือว่าช่องทางเสริมรายได้ให้กับครอบครัวนะคะ ที่บอกไปเมื่อวาน เล่าแบ่งปันไปเมื่อวานก็คือแอปพลิเคชัน แพลตฟอร์มออนไลน์ ห้างสรรพสินค้าออนไลน์ ที่ชื่อว่ามูมอ นะคะ ที่ได้เอามาแบ่งปันกัน ทุกท่านอาจจะถามกลับเข้ามาว่า แล้วมูมอที่ดิฉันแนะนำแล้วก็แบ่งปันไปเนี่ยค่ะ เราจะสามารถเปลี่ยนรายจ่ายที่ดิฉันพูดไปเมื่อสักครู่ให้กลับมาเป็นรายได้ได้อย่างไร นั่นเป็นไปได้หรือเปล่า เพราะทุกครั้งที่เราอาจจะไปจ่ายผ่านธนาคาร ไปจ่ายตามห้าง ไปจ่ายผ่านแอปอื่นเนี่ยค่ะ เนี่ยพูดถึงเรื่องค่าไฟแล้วเหงื่อยังแตก เหงื่อยังไหลเลย นะ ไปจ่ายผ่านพวกนี้แล้วเนี่ย เอ่อ แล้วเราจะเปลี่ยนให้เป็นรายได้ได้ยังไง ต่อไปนี้นะคะ ก็คือว่าแอปพลิเคชัน มูมอ เนี่ย นอกจากจะเป็นแพลตฟอร์มที่ จำหน่ายสินค้า แบรนด์เนม สินค้าช้อปปิ้งทั่วไปที่เราเคยซื้อใช้ ผ่านออนไลน์กันแล้ว ก็ยังมี Ecosystem นั่นก็คือเรื่องของงานบริการ ซึ่งตอนนี้ ทุกท่านสามารถที่จะนำร้านค้าเข้ามาร่วมได้ แต่เรื่องของร้านค้าที่จะนำเข้ามาร่วม และจะมีรายได้อย่างไรกับแอปพลิเคชันตัวนี้ เราค่อยมาพูดกันครั้งต่อไป แต่วันนี้อยากให้ทุกท่านเห็นว่าการเริ่มต้นเข้ามาสู่แอปพลิเคชัน มูมอ มันไม่ได้ยากนะคะ ทุกคนทำได้ ไม่ต้องมีรายได้เยอะแยะมากมาย ไม่ต้องควักเงินสดแบบ มากๆ เอามาลงทุนเพื่อทำธุรกิจตัวนี้ไม่ต้องนะคะ แอปพลิเคชัน มูมอ ที่บอกไปนอกจากการช้อปปิ้ง การใช้บริการแล้ว ท่านจะสามารถสร้างรายได้ให้กับตัวเองได้สามช่องทาง ช่องทางแรก การใช้ จากเดิมปกติที่เราเคยซื้อสินค้าประจำค่ะ ที่เป็นรายจ่ายประจำของเราผ่านห้างผ่านร้านทั่วไป ที่ซื้อแล้วซื้อเลยนะคะ เราก็หันกลับเข้ามาซื้อในห้างในร้านที่กำลังจะเข้ามาอยู่ในเครือข่ายมูมอ ซื้อในตรงนี้ เปลี่ยนสถานที่ซื้อใหม่นะคะ แค่เปลี่ยนสถานที่ซื้อ แต่ว่าเรายังจ่ายปกตินะคะ เพราะถือว่าเป็นสินค้าแล้วก็เป็นสิ่งที่เราจำเป็นต้องใช้อยู่ค่ะ เปลี่ยนจากที่อื่นมาใช้ในร้านค้าในเครือข่ายของมูมอ สอง ช็อป ท่านที่ชอบช้อปปิ้งออนไลน์ เปลี่ยนจากแบรนด์นอก เปลี่ยนจากแอปต่างชาติ หันกลับเข้ามาช้อปปิ้งในแอปพลิเคชันของคนไทย นั่นก็คือในแอปพลิเคชันของมูมอ ท่านจะได้อะไรคะ หนึ่ง จากการเปลี่ยนสถานที่ซื้อ ท่านก็จะได้แต้มกลับคืนมา แต้มเปลี่ยนเป็นเงิน คิดตาม เอ็ม พี หรือว่าคะแนนที่ท่านจ่ายไปกลับคืนมาตามสัดส่วนนะคะ ท่านช็อปสินค้าในเครือข่ายในแอปพลิเคชันของมูมอ ท่านจะได้ซื้อสินค้าจากผู้ผลิตโดยตรง ผู้ประกอบการโดยตรง สินค้าท่านได้มาตรฐาน เป็นสินค้าแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และได้ส่วนลด แถมได้แต้มกลับมาด้วย เพื่อคิดเป็นคะแนน แล้วก็เปลี่ยนเป็นเงินกลับเข้ากระเป๋าของเรา เห็นไหมคะ อันนี้เป็นสองช่องแล้วนะคะ ก็คือการใช้ย้ายสถานที่ซื้อจากซื้อที่อื่นกลับเข้ามาซื้อในร้านในเครือข่ายของมูมอ ช็อปทางแอปมูมอ และอันที่สามช่องทางที่ท่านจะได้ก็คือการแชร์ แชร์แอปพลิเคชันให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ คนที่ท่านรู้จัก คนที่ท่านหวังดีกับเขา คนที่ท่านเห็นว่าเขาควรจะมีรายได้เพิ่มเหมือนกับเรา ส่งลิงก์ไปให้เขา ส่งลิงก์แอปไปให้เขาเพื่อใช้ เพื่อซื้อ และก็แชร์ สิ่งที่ท่านจะได้ในการทำแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะ ในการใช้แอปพลิเคชันตัวนี้ นั่นก็คือมีอยู่ช่วงแรกเนี่ยอาจจะมีอยู่สามช่องทางเอาง่ายๆก่อนนะคะ Building การที่ท่านแนะนำเพื่อนคนที่ท่านรู้จักกัลยาณมิตรของท่านมาใช้แอปตัวนี้ ทันทีที่เขาเปลี่ยนจากการซื้อสินค้า บางคนอาจจะแค่เข้ามาอยากจะลองซื้อก่อน ว่าสินค้านั้นแตกต่างจากที่อื่นหรือไม่นะคะ เพราะว่าบางครั้งที่เราเจอปัญหาคือสินค้าไม่ตรงปก <laughs> หลายคนเจอ โอ้โห ในรูปนี่สวยงามมาก แต่พอสั่งซื้อมา อ้าว มันคนละตัวกันหรือเปล่า ฉันไม่ได้สั่งซื้อแบบนี้ แต่ทำไมสินค้ามาแบบนี้ จะคืนของก็เสียเวลาอีกนะคะ กว่าจะคืนเงินอะไรมา โอ้ ยุ่งยาก วุ่นวาย นะคะ ถ้าหากว่าเขาพอใจ เมื่อซื้อสินค้าแล้วได้สินค้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ และเขาอยากจะทำเป็นธุรกิจเหมือนเรา เขาก็สมัครเป็น Pacer ทันทีที่เขาเป็น Pacer รายได้ช่องแรก ท่านก็จะได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ Pacer คนแรก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Pacer คนที่สอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Pacer คนที่สาม และตลอดไปกี่คนท่านก็จะได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมคะ เราไม่ต้องไปตามทำอะไรเลยค่ะ รายได้ก็จะกลับเข้ามาหาเราเอง อ่า อันที่หนึ่งไปแล้วนะคะ เป็น building sharing และอันที่สามเป็น engage engage นี่ก็คือถ้าหากว่าในเดือนต่อๆไป ทุกเดือนอย่างที่บอกค่ะว่าทุกคนมีความจำเป็นที่จะต้องซื้อสินค้าใช้ประจำ เขาซื้อซ้ำ ทุกเดือน คุณก็จะมีรายรับแบบนี้เข้ามาทุกเดือนเช่นเดียวกัน แบบอัตโนมัติ เห็นไหมคะ นี่คือแค่การนำรายจ่ายประจำของคุณให้มาเป็นรายได้ เอามาเป็นเงินลงทุนก้อนแรก โดยที่ไม่ต้องไปควักอะไรที่นอกเหนือจากนี้เลย สบายไหมคะ นี่แหละค่ะ นี่คือแค่เริ่มต้นนะคะว่าถ้าคุณตัดสินใจที่จะหาเครื่องมือสักตัวหนึ่ง เอามาช่วยให้มีรายได้เข้ามาในครอบครัว อาจจะเป็น เอ่อ อะไรอะ เป็นรายได้หลักเลยก็ได้นะ เป็นรายได้หลัก เป็นรายได้เสริม คุณสามารถทำได้ แต่ช่องทางนี้เหมาะสำหรับคนที่เบี้ยน้อยหอยน้อยด้วยค่ะ นะคะ ไม่ต้องไปลงทุนอะไรเยอะมากมาย แล้วก็เหมาะกับยุคสมัยนี้ด้วย ที่ทุกคนจะต้องอยู่ที่บ้าน หยุดเชื้อเพื่อชาติ และก็ต้องนี่นะ นี่นะคะ ที่ทุกท่านเห็นดิฉันเนี่ยนะ ดิฉันเอาไว้แบบนี้นะ นะ พอออกจากบ้าน ดิฉันก็ต้องใส่แค่เป็นแมสอะค่ะ <laughs> นี่เป็น อันนี้เป็นแมสประจำตัวนะคะ เป็นแมสประจำตัว ก็คือพอออกจากบ้านปุ๊บเนี่ย ฉันจะใช้ใช้แบบนี้เพราะมันสะดวกนะ จะไม่ชอบที่แบบคล้องหัว เพราะมันเพราะมันจะเจ็บเจ็บหัว ฉันจะใช้เป็นผ้าบัฟเนี่ยนะ ก็คือก็คือจะใช้ปิดลักษณะแบบนี้นะ เพื่อสุขภาพของทุกท่าน ก็ต้องใช้หน้ากากนะ ออกจากบ้านปุ๊บเนี่ยต้องใช้หน้ากาก และเจลล้างมือ เพื่อสุขภาพของเราด้วยค่ะ นะคะ แล้วครั้งต่อไป เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันว่า ถ้าหากว่า ร้านค้า ซึ่งถือว่าในช่วงนี้เนี่ย เราจะให้ลูกค้าเดินเข้ามาหาร้านของเรา มันเริ่มน้อยนะคะ เริ่มน้อย เพราะฉะนั้นช่องทางที่จะเอื้อประโยชน์ให้กับผู้ประกอบการท้องถิ่น ผู้ผลิตสินค้า โอท็อป ในบ้านเรา อยากจะให้เข้ามาร่วมตรงนี้จริงๆเลยค่ะ เพราะมันถือว่าจะเป็นช่องทางการตลาดที่ค่อนข้างจะกว้างมาก ท่านไหนที่ตอนนี้มีสินค้าอยู่ในมือ ผลิตแล้ว เคยทำการตลาดแล้วอาจจะลงขายใน Facebook ส่วนตัวของเพื่อน แต่มันไม่ปังไง <laughs> เพราะคนมันไม่รู้จักเฟซของเรา นะคะแต่สำหรับแพลตฟอร์มตัวนี้มันเป็นห้างสรรพสินค้าออนไลน์ที่กว้างที่ใหญ่ เพราะฉะนั้นลูกค้าแค่สมาชิกของมูมอนี่มันก็เยอะอยู่แล้วนะคะ นอกนั้นมันก็โอ้โหคนที่จะเข้ามา ชมมาซื้อมาช็อปมาดูสินค้าของท่านนี่มันจะกว้างมาก เพราะฉะนั้น แพลตฟอร์มตัวนี้เหมาะสำหรับทุกท่านณตอนนี้ ที่คนไม่สามารถที่จะ เดินออกไปซื้อของเองได้อย่างสะดวกเหมือนเมื่อก่อน เขาจะใช้วิธีช้อปปิ้งออนไลน์ อยากเชิญชวนให้ร้านค้าผู้ประกอบการท้องถิ่นบ้านเรา ที่มีสินค้าอยู่ในมืออยู่แล้ว เป็นสินค้าดีมีคุณภาพอยากขายให้ได้เยอะๆ เพิ่มช่องทางการตลาด เข้ามาร่วมตรงนี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้า เราจะมาบอกว่าแล้วทุกท่านที่เป็นผู้ประกอบการจะเข้ามาตรงนี้ได้อย่างไร โดยผ่าน Pacer หรือผู้แนะนำของมูมอทุกๆท่านนะคะ แต่วันนี้ ท่านจะไปชวนร้านค้าได้อย่างไร ท่านจะต้องเป็น Pacer ให้ได้ก่อน <laughs> ท่านจะต้องสมัคร สมาชิกในแบบที่ทำธุรกิจซะก่อน ท่านต้องซื้อสินค้า ที่ใช้จำเป็นในชีวิตประจำวันให้ครบหนึ่งร้อยยี่สิบ ทำเร็วๆเลยนะคะ ทำเร็วๆแล้วก็ท่านจะได้ไปชวนคนที่ท่านรู้จัก อาจจะกำลังมีปัญหาในเรื่องของการขายการค้าเกี่ยวกับสินค้าของเขาอยู่เนี่ยให้เข้ามาอยู่ในนี้และท่านก็จะมีรายได้ด้วย ตอนนี้เราฝากลิงก์นะคะ เราฝากลิงก์ไว้ข้างล่าง ท่านสามารถโหลดแอป เอาไปใช้ฟรีๆตอนนี้ และเมื่อท่านใช้แล้วท่านรีบสมัครเป็นสมาชิกแบบ Pacer ค่ะ เพื่อทำธุรกิจด้วยเงินจำนวนน้อยมากตอนนี้ แล้วท่านจะสามารถต่อยอดธุรกิจได้อีกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวค่ะ และฝากเพื่อนๆที่เป็น Pacer อยู่ในขณะนี้ด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ ท่านสามารถติดต่อผ่านได้ รวมถึงลิงก์ที่ดิฉันฝากไว้ด้านด้านล่างตรงนี้ด้วยนะคะ กดลิงก์เข้าไปสมัครเป็น Pacer กันค่ะ แล้วพบกันในคลิปต่อไปนะคะ เพื่อจะมาบอกต่อว่าท่านจะสามารถนำลิงก์นี้ไปให้เพื่อนให้พี่ให้น้องและกัลยาณมิตรของท่าน เพื่อนำสินค้าเข้ามาจำหน่ายในมุมมอได้อย่างไร สำหรับวันนี้แบ่งปันกันเท่านี้นะคะ ขอให้ท่านรักษาสุขภาพด้วยค่ะ แมส เจลล้างมือก่อนออกจากบ้าน หรือเดินทางไปไหนมาไหนต้องมีติดตัวนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย